ตาล
อยู่ไว้ป่ามันนะอยู่ไว้ป่าด้วย
ลีเมอร์ มันเขียนว่าลีเมอร์ สีน้ำตาล
กินมาม่าไหมลูก ดูกล้วยป่าปะ ดูพ่อบอลปะ
น้ำก็ต้องสะอาดใช่ไหมเออนี่น้ำมันสกปรกมันไม่มีที่ระบาย
อืม อืม เดี๋ยว complain นะคุณนะ
ไม่ได้ complain พูดเฉยๆเด้
แต่ มันก็ complain ในสวนสัตว์ได้นี่ มันเป็นน้ำไม่สะอาดเลยอะ
โอ้จะแก้ปัญหาได้ยังไงขนาดบ้านผู้ว่ายังน้ำท่วม เอาแค่นี้ก็พอเถอะ
<laughs> น้ำยังท่วมบ้านผู้ว่าโคราชเลย
อืมน้ำท่วมทีไรก็ ฝนตกทีไรก็ท่วม บ้านผู้ว่าแก้ตรงนี้ให้ได้ซะก่อนก่อนจะมาแก้ตรงนี้
อืม อืม
เสียงอะไรเนาะ
Uh, yeah. Any comments on the video?